เอาไอ้หวาย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
สวายฉวยเบ็ดน้อยเราอีกแล้วโอ้โห
โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ
ทำยังไงทำยัง้ไงก็แล้วแต่ทำยังไงก็แล้วแต่นะ
โอ้ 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 มันรอจังหวะอยู่รอจังหวะมันอยู่ นี่ครับจังหวะของผม อ่ามือเดียวก็เสียวได้เอา
มือเดียว
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยร้อยมัน สวัสดีตอนเช้าๆครับท่านผู้ชมครับวันนี้พา มากู้เบ็ด เบ็ดราวนะครับเหยื่อไส้เดือนของเราจะเป็นยังไงไป ไปดูดูลุ้นกันเลยครับผมไปอ่า ปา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  ตัวแรกของเรา มาแล้ว กดกันเลยครับ ตัวสวย เอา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 พันซะแล้ว โยนมา นี่ อันอันโอ้ย เกือบเกือบไอ้ ไอ้ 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 ลุ้นปลาโดดลงเรือ ว้าบ ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งแล้ว ไหนอะ เอออยู่ตรงนี้เอ้ยเอ้ย เฮ้ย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  แรงด้วยแรงด้วย แจ๋ว ปลาอะไรโกก อืมอืมอืม ทำไมแรงจังตัวนี้ สวยๆไง
มันไม่ไฟไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
แต่แรงดี
ได้
วับ อันแน่ แจ๋ว
เออ
เกือบกลืนด้วย
อันแน่นั่นแน่
อันแน่อันแน่ อยากลงอยากลง โยนมาเลยอืม สองแต้มแล้วครับ แจ๋ว เอาแล้วปลาอะไรครับดุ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 บนั่นนั่นดึงดึงดึงงี้ดึงอย่างนี้ ดึงอย่างนี้ ดึงอย่างนี้โกกวะ
อืมตัวโต
โกกเล็กครับไป
อุ้ย
เฮ้ยไอ้อันนี้ อีอุบ
ที่บ้านเรียกอะไร
ไม่รู้ผมไม่เคยเห็น
ลองถามท่านผู้ชมด้วยท่านผู้ชมเขาเรียกอะไร กบหมูสารวินน่ะ
นี่ครับ ที่นี่เขาเรียกปลาอีอุบแต่ภาค ที่อื่นเขาเรียกปลาเลยครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเรียกปลาอีอุบ นั่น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  นั่น
อร่อยอยู่นะ
เนี่ยครับ มันจะลองอุบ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 นะครับ รูปลักษณะใบหน้าเขา หันหันหัน นี่ นี่ครับ เอาแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วปลาฉลาดของเรา แจ๋วครับ จนมาเลยลงกระมังเลย ปั๊บ นี่ครับ ในกระมัง มาอีกตัวหนึ่งแล้ว ปลาอะไรครับอ่านั่นนั่น ไอปลาแดง ตัวนี้
แดง
ปลาเนื้ออ่อนปลาไซส์นี้ นี่ ก็ ไซส์นี้โลสี่ร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหปลาแพงนะครับแต่มันตัวเล็ก ก็ไม่ค่อยได้หากัน แต่วันนี้มาลองเล่นปลาราคาดูจะมีกี่ตัว กี่แต้มลงเบ็ดไว้ อย่าให้พูดเลยครับ สามร้อยตัว <laughs> ได้เหยื่อไส้เดือน
เก็บแล้วพอ
เก็บเก็บง่วงนอนเลยครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม เบ็ดสามร้อยตัวเหยื่อไส้เดือน ปลาไม่ชุมนะครับหมายนี้ ถ้าปลาชุมนี่ มีโอกาสเยอะ ปลาไม่ชุม อีกตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ปลาอะไรเอ่ยเฮ้ยดึงอย่างนี้โกกวะ
น่าจะตะโกก
ตะโกกว่าแล้ว ตะโกกตะโกกโกกโกกสามแต้มแล้วครับตะโกกเรา สวย
มีราคาเป็นบางพื้นที่นะครับว้าว
วับ วับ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  โอ้กระเด้งกระเด้งกระเด้งนั่นแหละครับ
ปลาคลา
ที่เหนือยังมีราคาสูงอยู่นะครับเพราะว่าเขาชอบทำลาบกัน แต่ภาคกลางไม่ค่อยมีราคาเลยครับ โลนึงก็ประมาณสามสิบบาทนะครับปลาตะโกกไซนี้ ถ้าเป็นที่นี่นะครับ แจ๋วอยู่ แต่ไม่ได้ขายนะครับ แต่พูดถึงราคาที่เขา ในท้องตลาดกัน สำหรับผมไม่ได้ขาย นะครับ เอาเอาเอา อือ
สัตว์ใหญ่ในตำนาน
โกกตะโกก
ดึงอย่างแรง อืม
ปับนั่นสี่แต้มแล้วครับตะโกก เดี๋ยว ลุ้นกันต่อไปครับผม กินเนี่ยหมุนสายเลยกินมันชอบหมุนวิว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 
ตายเสีย เสียตายสำหรับ พรานท่านอื่นเขาจะคงตัดเขาตัดอ่ะ
โอ้ยจะตัดทำไม
เขาเปลี่ยนใหม่ละสำหรับเรา ไม่ครับ
ไม้เปลี่ยน <laughs> ผมก็ไม้เปลี่ยน
ความขยันระดับสิบ
<laughs> เราได้แค่หนึ่ง
ในในในร้อยไงสิบในร้อย
<laughs> ในร้อย หมาอีกหนึ่งตัวครับ
มากันอีกแล้วของเราครับ
แจ๋วเลยนะ
โอ้
โกกเหมือนเดิมตะเพียนไง โอ้ ล้างหน้าให้เลยตอนเช้าเช้า ตะโกกเยอะ อัน อัน ไซลาบครับตะโกก ทางเหนือลาบเลยครับไซนี้ ออบแอบออบแอบออบแอบ อืม ปลาอะไรอีกเนี่ยตะเพียน โกก มีเจ้าเดิมของเรา
อืม
อ๋ออันนี้ตะเพียน เอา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 ไม่ใกล้กินครับตัวนี้
กลางเยอะ
แจ๋ว ก้างเยอะปล่อย
ตะโกกลางน้อย
เอาละครับเอาผาจูงออกข้างนอกแล้วครับผม จูงออกข้างนอกแล้ว ไหนอะ
ปลาราคาครับ
อ๋อตัวนี้ ปลาแดงครับปลาราคาสูงนะฮะ ถ้าได้สิบโลก็สบายๆเลยครับวันนี้
โอ้สี่พันห้า
สี่พันห้า
ผมจะบ้าตาย ฉันจะลงไม่พัก
ปลาไซเนี้ยสี่พันห้าสิบโล
อืมลงไม่พักเลยลงทุกวันเลย
แต่ถ้าเป็นตะกดครั้ง ถ้าจะได้สี่พันห้าก็ต้องมียี่สิบห้าสิบโล ยี่สิบโล ปลาอะไร ปลาแดงตายด้วย
น่าจะกินแต่หัวค่ำเนาะ
เออกินแต่หัวค่ำ
นั่นตัวนั่นตัว
เอานี่อีกตัวนึง เอากินคู่ด้วย
โอ้อะไรเนี่ย
แยง
แยง
แจ๋วใสสวยด้วยแยงแยงไปข้าว
เอาแอบเอาแอบ
แจ๋วเลย สวย ออด นี่ มาตรงนี้ สวยๆเลย เริ่มเยอะแล้ว อาจจะได้หลายตัวแต่อาจจะตัวเล็กนะครับวันนี้
อืม เป็นปลาเล็กมั่งปลาใหญ่ให้มันพักผ่อน
ครับผ่อนปลาใหญ่ไง
ให้มันไข่กันหน่อย ไข่แล้วงานนี้ น่าจะหมดแล้วนะ
มาอีกหนึ่งครับ เฮ้ยน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงิน
โอ้
อืมใสสวยด้วยน้ำเงินตัวนี้ แจ๋วเลย ใสสวยด้วยใสสวยด้วย ไม่เอาครีม นี่กระดานเป็นครีมหุบครีมทางซะครีมทางซะ ที่เอามา
ห่างมาก
เออ
เอาครีมหุบเก็บไว้
<laughs> ตรงนี้มีอีกหนึ่งตัว คุณผู้ชมครับ นี่
เนี่ย
แจ๋วๆเลย
ไซส์ที่เขากินกันนะ ถึงเหมาะสุดอะสำหรับปลาแดงอะ
ใส่ ใส่สี่ห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบโอ้โห
ใช่อะใหญ่ไปมากตอนนี้ก็ ไม่ค่อยอร่อย
อืม
ผมว่านะ
มานี่ กี่ตัวละ ถ้าปลาราคาเรามีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
อืม
เอาเอาเอา มีไหม
มีตัวครับ
มีตัวมีตัว
เหมือนจะมีน้ำหนักเลยนะตัวนี้ ครับขาวิ่งครับ
ไงหนักหนัก หนักหนักเอาเอายุบยุบอุ้ยมีไซส์ ดึงอย่างนี้มีไซส์มีไซส์มีไซส์เฮ้ยยายา เฮ้ยยาเฮ้ยยา นั่นเน่นั่นเน่
นี่เอาเลยตายท้ายมือเดียว
ฮะ
อ้าวมือเดียวเอาปลาขึ้นมือเดียวอะปลา
มันก็มันก็จะหลุดนะดิ
เอาเถอะ อย่าให้โอ้ผักผัก
เอามัน
ก็อย่าให้มันหลุดสิ ยากอะไรลูกพี่
เอาละครับ
มือเดียว
ดูดู
จะกินมือเดียว
ให้ผมทำมือเดียวอย่างเนี่ยมือจับสาย
อ่า
ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ย
อ๋อมือเดียวอ่ะหาปลามือ
ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ย
ได้เปล่าได้เปล่าได้ดิต้องได้ดิ
เอาไอ้ไหว
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
สบายฉวยเบ็ดน้อยเราอีก
โอ้ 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 โอ
ยังไง้ก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่นะ
โอ้ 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 มันรอจังหวะอยู่รอจังหวะมันอยู่ นี่ครับจังหวะของผม อ่ามือเดียวก็เสียวได้อ่ะ
มือเดียว
เรียบร้อยเห็นไหม รอจังหวะ จังหวะหันกลับมาพุ่งปุ๊บกระตุกนิดนึง
อืม
แน่ๆไม่ใช่อยู่กระตุกเขาเรียกเซิร์ฟ
หลายคนอาจจะไม่รู้
<laughs> เซิร์ฟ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 ปลาขึ้นเรือ
อ่า
มีฮา
หลายคนอาจจะไม่รู้ หลายคนเขาก็ถามเข้ามาเยอะ ว่ายกปลาขึ้นยังไง
เออมีการเซิร์ฟเซิร์ฟเรือขึ้นเอ้ยเซิร์ฟปลาขึ้นเรือ ทำเหมือนมันไม่มีราคาไม่เป็นไม่ใช่อันนี้เลย
เหมือนปลาเล็กปลาน้อย
<laughs> ไหวน่าจะมากินมะเดื่อนี่เนาะ
ใช่ครับ
มาเฝ้ากินมะเดื่อนี่ก็เลยเจอไอ้เดือนก็เลยล่อไอ้เดือนก่อน
แต่ลูกมะเดื่อเราเปียกน้ำแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรยิงเลยสบายหน่อย
นุ่มๆมือ
<laughs> นุ่มๆมือ
ปลาอะไรเนี่ยแย่
แยงไง อืม
ปลาใหญ่เราไม่ค่อยอยาก ต้องปลาเล็ก
กินปลาเล็กก่อนเนี่ยวันนี้
อืม
โอ้ยหาปลาเล็กเราก็เต็มเรือแล้ว
หลายมื้อเลยนะ
เออเราหากับข้าวอันนี้
ได้หลายมื้อเลยล่ะ
นี่เต็มเรือเต็มเรือครับ นี่เดี๋ยวเขาไปหิ้วโชว์อีกทีหนึ่ง แต่นี่เบ็ดเราเพิ่งได้ครึ่งทาง ครึ่งทางได้ขนาดนี้แล้ว ถ้ายก ทั้งหมดอ่ะมันจะขนาดไหนลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ
เบ็ดครึ่งทางเก็บครึ่งวัน
เออ อ๋อ กดเหลือง กดเหลืองมาแวว สงสัยไส้เดือนเน่า
อืมข้างหน้ามีนะ
หน้ามีอีกไง อ้าวอ้าว มาแล้ว หน้ามีอีก เจ๋วอยู่ เนี่ยดึบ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  ดึบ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 อ่าดึงอย่างนี้
ก็
อ่า โกกน้อย
หลังหนาม บ้านเขาเรียกหลังหนามครับ
หืม
ลาบอร่อย
ปลาอะไรนะ
ปลาหลังหนาม
หลังหลังน้ำ
อ่า
อ๋อ
ข้างหน้าก็มี
หน้ามีอีกอ้าวถี่ยิบเลยตรงนี้
ผมต้อง จะใส่
อันนี้เราเรียกว่า ลุ้นผ่านหลังนะครับ อยู่ไกลไหม ไม่ไกล
ดึงปีไปปีมา
ไปไปไปมาอาจจะมี น่าจะเป็นปลาเก็ต นี่รู้อีก
อืม เนี่ยตะโกกว่า โอ้
อุ้ยสายใหญ่อะ
เอาเอา
ฮะ
ปลาใหญ่
<laughs>
นี่ให้ปลาใหญ่ไม่เอา
หลุดอีกก็ดิ
มันแสบมือ
มันจะหลุด
โอ้
ให้ผมเล่นปลาใหญ่
นี่ครับมือเดียว
แล้วแล้วก็มือเดียวด้วย
กระบี่มือ
ท่านผู้ชมด่าเลยเนี่ย หลุดอะ
เทพมือเดียวครับ
ต้องเลยปลาไปนะอย่ายกขึ้น
เทพมือเดียวครับ
จูจูจู แล้วก็ค่อยไต่ไปทีละหน่อยอย่างนี้นะท่านผู้ชม <laughs> เรารีบไปไม่ได้เลยปลาตัวมันใหญ่โอ้ไซโล
โอ้
โอ้โหแรงโคตรโคตรโคตรอย่าแรงสินั่นไง
<laughs>
จังหวะหันหัวมาหาเรือมึงโดน
เดี๋ยวว่านแกะด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้งแป๊บนึงกระเด้งรอมันเด้งแป๊บนึง
สุดจริงนะครับ
มันต้องมีเทคนิคใช่ไหม
อ่า
ของการเอาออกไอ้ของการเอาปลาขึ้นเรือ
ระวังเบ็ดดีดนะเข้าเบ็ด
นะแกะ นี่ แจ๋วไหมล่ะ นั่นไง
ว่า
สวยๆ
อ้าวมุด แรกครับ
<laughs> ไปเลยกล้องพลงพุงเป้งไปเลย
แหลก แหลกครับท่านผู้ชม
แจ๋ว ปลาอะไรครับ ท้องฟ้าลาย เนี่ยเนี่ยดิ้นแรงอยู่นะ กระเพื่อมน้ำแรงอยู่ข้างหน้า อ๋อมันว่ายอย่างนี้นี่เอง คนเหลือง โอ้สวยๆวับ มาอีกหนึ่งครับ ส่วนอันนี้ได้เป็นพวง <laughs> พวงยาวเลย
อืม อ่ะลูกพี่ร้อยแล้วเหรอ
ลอยแล้ว ผมนั่งมองปุ๊บเชือกมันวิ่งเข้าไปแป๊บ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 เรียบร้อยเลย
อือหือ
ลอย เอาอีกหนึ่งตัวครับปลาอะไรเอ่ย เอาวิ่งดีเนี่ย วิ่งดีอ๋อปลาแดง
ปลาลักลา
ปลาราคาครับ แจ๋ว
เอาพวง
นี่ครับได้พวงพวงแล้ว เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยร้อยมัน โอ้โกก เอาขึ้นเลย ไม่ต้องรอผมมันจะทุลักทุเลหน่อย
เล่นกันนะส่วนมาก เอาจริงมันไม่ค่อยได้
เออ อ้าวหลุดหลุดหรือไม่หลุด อันแน่สาดน้ำสาดน้ำ สาดน้ำ วับนั่นแน่ ตามมาติดติดอีกหนึ่งตัว จากที่ได้ปรากฏเหลือง ถ้าใช้ครีมส่วนมากผมกลัวตัวเบ็ดมันหักว่ะ
เอาครีมถ่างเอาครีมถ่างมาทำกดสุดขนาดไหน
อืม อืม แจ๋วไป ลุยข้างหน้าอีก ดึงซะอย่างแรงเลย
รู้
ยุบยุบกดเหลือง เห็นแวบๆใช่ด้วยแจ๋ว ได้ทุกปลา วันนี้เล่นปลาหลากหลาย แจ๋วเลย แจ๋ว ตัวไรน้ำมาเยอะ
โคตรแม่น
ครีม มาเลยโยนมาเลย อ่ะ แจ๋ว นี่ มาอีกหนึ่งครับผม กดเหลือง ติดลิงไอ้ลาด ฉลาดอีกหนึ่งตัวครับ ตามมาติดๆจากปรากฏเหลืองเมื่อกี้ ฉลาดก็เข้ามาอีกหนึ่ง
เอือ
ตายไง
มรณะเป็นที่เรียบร้อย มรณะโอน
มรเน่า
น่าจะมรณะนะ
เอามาก่อนโอเค
มรณะเลยอะมรณะ
<laughs>
อะไรเนี่ย
ดึบๆน้ำเงินน้อย ไม่น้อยนะ
โอ้
ไซส์สี่ร้อยห้าสิบ
ได้
โยนมาเลย
เห็นผิวน้ำ
อืม
เราต้องถอดตะกั่วออก โอ้
เอา
โห
ดิ้นด้วยดิ้นด้วย
ยกประจานเลย
<laughs>
ไม่ต้องลุ้น ยกโชว์แล้วยกโชว์
และไอ้ที่มันขาดขาดล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวใหญ่นะผมว่า
ขาดหลายตัว
ผมว่าตัวใหญ่นะ
อืม โอ้ความกลวงความกลวง
ปลาแดง แจ๋ว อ่า นี่นะครับผลงานที่ได้ เป็นปลาพวงพวงครับ แจ๋วครับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม ก็ลำลากันไปก่อนสวัสดีครับ